ตามหลักพระพุทธศาสนาทั้งของไว้พัดเกณฑ์นิวรทางทุนภยงนามีการให้การรักษาสามระดับกันในการปฏิบัติธรรมการบริจาคทานทั้งทายกทายิกาทายกทายิกา,าประ,ยะ่ยชผู้เสียสละสุป,ปัจจัยและกติยรพัน อมาถวายในท่ากลางสงหรือเสียสลาผู้เทียบไปในกางบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลทางพระพุทธศาสนาท่านเรียกว่าพาเยะและพายิกาคำว่าพายะพายุกกางานงเป็นผู้เสียฉลาแล้วเป็นผู้ให้แล้วเป็นผู้เคลื่อนแล้ว ตรงู้นค้สร้างความดีให้ซึ่งกันโดกันแล้วเรีย,ยงวัคายะเลี้ย,ยงวัฒนายุกาอย่างนี้เป็นที่ให้ผู้เสียสละก็เลียกว่าพา,ายกพายุกาเป็นต้นต่อการให้การช่วยการเสียสละนี้ก็เรียกว่าการมาทงทานนั่นเองเยกตัวอย่างเราจะทำบุญบ้าน ขอาุณมมงคลจะประสงค์ให้ตัวเองจะโดนตกบ้านใหม่ก็ฉลองอันมันเป็นกุสมกันต่ของบ้านนั้นก็เรียกว่าทายกพิกาเป็นผู้ทำบุญเป็นผู้เสือกระเป็นผู้ให้แวะเชื่อได้โดยตนเองแล้วก็ให้ผู้ใช้ยาว,ว่าทายกพยิกาเป็นต้นแต่ผู้ปฏิบัติธรรม ในพระพุทธศาส,าสานาอก็เรียกว่าอุบาสกเรื่อว่าอุบาสิกาอยอมปฏิบัติและรับสาวยึงถึงอุบโบสถในกำหนดเองปาะกางและคระบทสุดครบจึงเรีอกอยกว่าอุบาสกอุบาสิการับสาวที่จิตใจมีความหมายอย่างนั้น ปูบาโกบาจิกานั้นรักษาศีลรักษาอุเบกศก็เรียกว่าการปฏิบัติธรรมเมื่อธรรมะปฏิบัติม่งขาวหงายขาวก็ถือว่าบวชเป็นการบวชเมื่อขัมมะปฏิบัติถ้าปฏิบัติธรรมแล้วก็เรียกอุบาโกบาจิกาแสดงตนเป็นปูบาโกบ้างแสดงตนเป็นปูบาจิกาบ้าง ได้รับกรรมฐานแต่สมาทานศีลสมาทานกรรมฐานงั้นแล้วก็เอามาประพฤติตนและปฏิบัติให้กระตันตัวเองก็มีธรรมะมีศีลสรรมาธิปัญญาอยู่ครบตรงการกำหนดจุตใช้สุกปัญญาจะเวนปฏิปาฐานสื่อมรรคอริยสัจตือก็มีศีลสมาธิปัญญา มูลสตูสัมธารยาะโยชน,น์ผลสุดยอดด้านั้นวรคุยชน์ผลสุดยอดดีแล้วก็ะถือท่านหลนายนั้นมีธรรมะแล้วมีการปฏิปีปฏิบัติรอบแล้วเป็นมหาสุขนแล้วนั่นก็เรียกว่าองค์ภาวนากา,ารภาวนาเนี่ยต้องการจะให้มันสุดขึ้นมาให้ใจสะอาดในดวงสุดดวงใจ มีประโยชน์สำหรับที่ปฏิบัติธรรมมากนิดหน้อยแต่การทำถวา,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 ายสงฆ์ทานสังฆะเรอยกาถวายสงไม่จะเจาะตรงกับพิสิลรุหหนึงรุกใหญ่ก็หามไม่ได้ถวายไม่ข้ามต่างสงการถวายสงก็คือไม่เจาะตรงเลือกอยายกส่าสงฆทานแต่ถวายโดยเจาะตรงเรียกยยยยวกยกย่าจุคคิจตทาน บุคคลิศทานเนื่อย,ยวายตัวมือเดียวและท่านเดียวเองเดียวก็ได้บุญไม่ใช่ไม่ได้แต่ได้ไม่มากได้มากไปสังคทานให้ทานเทั่วไปไม่เจาะจงยกตัวอย่างให้ท่รนเห็นส่วนกลางถนนส่วนขาสนะประโยชน์สุสสดบ,บ่อน้ำเนือทะลับทานเทั่วไปไม่เจาะจงหรือสร้างโรงทานเป็นต้น เลประโยชน์จุนดอนผระพุทธเจ้าผลประโยชนปาเอนผระโยชน์ุมดอนให้กระตางเงินง่าให้ทานทั่วตาทุกอย่งางตลอดกระทั่งเครื่องตองหินพิมพาพรให้าทานข้างทางปัจจุจัน้าให้ย,ยาเจกยาจกมาดเพกเีปะโดยที่มาขอทานบางอย่างไม่ขอก็ให้ทานบางอย่างขอถึงจะให้ การให้ทานนี้ก็ตามขอเสรินพรท่านที่บาเกบริกาทั้งหลายถ้าเราให้ของเขาไมา่ดีไปเราจะได้ของไมา่ดีกลับมายกตัวอย่างอาตมานี่เองเบือใหม่ๆหม,ม่ผ้าดปลายอยู่สามปลายปรวายยังตาไปแล้วก็มาทราบว่าพานี่มันขาดมันขาดมาจากร้านค้าั้งตากรเห็นไม่ได้ ถ้าเราไปบางศพกลบมาสื่อข้างสือขราวก็ได้พาขาดมาทุกครั้งอันนี้ทานก็เหมือนกันทานโดยเจตนาทั้งท่านสือบริจาคอย่างนั้นต่อบริสุทธิ์ด้วยต่อบริสุทธิ์ทั้งของเครื่องกระถุกพยาธิต์ต่อบริสุทธิ์ทั้งจิตใจด้วยเจตนาทั้งท่านก็ต่อบริสุทธิ์ด้วยถึงมาถวายทั้งนี้นะ ทาบริสุธิ์วามหมายของวัตถุทานนั้นก็ต้องบริสุธิ์ได้มาด้วยความครอบธรรมไม่ใช่มาเดี๋ยวไปโกงใครเข้ามาทำด้วยความเหนื่อยยากจึงบริสุธิดทานที่ให้แล้วบริสุธิ์เจตนาก็ให้แล้วไม่หวังผลตอบแทนแต่ประการใดก็เรียกว่าเจตนาบริสุทธิถ้าให้หวังผลตอบแทนก็หมายความว่าเจตนาไม่บริสุธิ์ต้องการได้ของ ให้เป็นการแลกเปลี่ยนเป็นการค้าเป็นการค้าขายไปแลกเปลี่ยนกันไปตามวัตถุของบุคคลที่แลกเปลี่ยนกันนั้นอย่างนี้เรีอกอยกราคาปกติทานธรรมดาทานที่สูงต้านล้วก็ให้ไมียหลวงผลตอบแทนจะเอาไปทึ้งไปว้างอย่างไรก็ตามใจแล้วม,มาบริจาคแล้วก็ขึ้่ใจดูใจ บริจาบไปแล้วพนามบริจาบนี้ก็สบายอกสบายใจหลังจากบ,บริจาบ,าใจ,ใาาบจากแล้วก็เพ่มใจให้ผานการตุวสอนที่ตอนบริจาบและได้กระทำแล้วค้านได้กระทำแล้วทั้งอดีตที่ผ่านมาเวลานาคตาาเราก็องลอแต่ชลาจะปล่ยไว้เผื่ไขประการดก็นึกถึงทานไว้เราได้ทําวุยนไหวทั้งอดีตและเมื่อชาติตั้งก่อน ตลาดรายการปัจจุบันนั้นเราก็ดีอกดีใจขื้นใจเพื่อบุญเปลี่ยนที่เราทำร้างให้กับตนเป็นประการสัมผัญไม่พึงเบิลไม่พ้งทา,งทานถือมาภาวนาไว้อย่า,ายเรากลอมาปฏิบัติกรรมฐานบัพเพิยกักภา,า,า,าวนารักสาวเบือสดงดโยนสิ่งชั่วลายสาม,มานทั้งหลายจิตใจก็ใสใจสะอาดโดยสุดทางให้ท่านถึงตาเบริสุดด้วย ทานบริสุทธิ์ที่บริจาคจิตก็บริสุทธิ์จิตจะบริสุทธิ์ได้ต้องสมาทานศีลบำเพ็ญศีลจิตสะาอาดหมตต์สดได้ต้งองภาวนาจเจริญปัสสุทฐานุสิกายกายเวทนาจิตธรรมทานอย่า,ยา,ยา,ยา,ายงีูสามละโทติดตามสำหรับทานปฏิบัติทานข้อตอนือให้ดีเชื่อไม่เป็นลางให้ไปอย่างนั้น ให้ตาหวังผลและตาแพนได้บุญว่ากุศลให้กับตัวเราหรือให้เพื่อหวังผลจะแลกเปลี่ยนสันต์ท้ายกสศลอย่างกลางให้แล้วไม่หวังผลตายแล้ไม่ต้องตามอันใดอยู่ต่อไัให้แล้วก็เลิกกันไปไม่จดไม่จำไม่จำไม่จดไม่จดไม่จำเพราะว่าทานนั้นไม่หวังผลตายแท้ ผ่านขั้นสูงของภาวนาจากบำเพ็นจิตภาวนาแล้วจิตก็ขาวจะสะอาดบริสุทธิ์ผานก็บริสุทธิ์เจตนาออกมาก็บริสุทธิ์ถ้าจิตใจจะสะอาดถ้าเรามาบำเพ็ญศีลปฏิบัติธรรมาฐานจิตใจก็สูงขึ้นไปตามมายา,ากทั้งฐานสามารถจะกำจัดความเครียดจากตัวได้ยัง้งฝนไปสู่มรรคสุขผล ขาดขนบัตรมนุษย์เหวี่ยงอยากขมนุษย์ขนบาตรในหวังผลตายถึงสวรรค์สมบัติติดมุ่งมากขาดธนานิพพานสมบัติได้เหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าเผยประิธาตเป็นประโยชน์เป็นแดนในหวังผลใดๆทั้างเครื่องกระดิ่งพิมพาพรก็ขอให้ไปได้ทั้งพระมงกุฏอยู่โยมทุกษะก็ขอให้ไป เพเ่งทุกอย่างให้หมดที่ลัางผนพระเจธิญยามในนาพระประธานด้วยหน้าแต่ไปไม่จำเป็นต้องแค่ไหนะนแแ่นยเมตนยมนยน,ยนยาก็ให้เป็นทานได้รักออกไปได้ดวงจิตดวงใจใสสะอาดก็สามารถให้ทานได้จ้าตาเงของข้าได้แต่พระชาลีกับาเหา้วงจิต้วงใจงในั้นคล้ายว่าคุ่เพื่อกุพกึก เลื่อมคือเบิดก,กันนาคือแม่ธรรมสิแต่สามารถให้ทานไปได้เช่นเดียวกันอันนี้ทานท่านสูงที่สุดสนระ้าวการดีหลังครับท่านโภชิยานนาณาบริการเบื้องหน้าศึกต่อไปทานจึงมีหลายประเทศที่หลายขยายช่งางทานถอาไว้ผัดตลาเอายวกระถิ่นมีคนแย่งกันละ อันในของตาถิ่นดีหรือตาปาดีบางท่านก็ว่ตตาป่าอันในของเสริงตาถิ่นบางท่านก็ว่ากตาถิ่นถึริงตาปาไม่ใช่อยู่ตรงนั้นอยู่ที่เจตน,นาของท่านบางคนทําบุญมา,ากมาไก่กองแต่ไม่ได้บุญเลยคิตไม่มีความสุขใจไม่สบายต้องเหตุใดทานนั่นจะช่วยได้ไหมแต่ทานไม่บำรุงเสริง เมื่อเพื่มกับภาวนาแล้วมันก็มาสามารถจะเ่วยได้เช่นเดียวกันพระพุทธเจ้าจึงบอกทำให้ครบสามวาะทานแล้วก็ศีนภาวนาทานราให้กันเทื่อวไปเป็นธรรมดาแต่ศีลยปฏิบัตินี่จะได้แต่ตัวเองมีภาวนาซึ่งก็จะเกิดเมื่อตาจะให้ทานท่านผูดด้ใดก็เอาของดีให้ของเสือจะไม่ให้ ให้ดีก็ตายได้ดีตอบแทนมาให้ของเพื่อเขาไปก็ได้ของเพื่อตอบแทนมาถ้าทําให้เพื่อนแคบตามกําหนดเกียวตามวาระแล้วก็มีทานถึงอละยวนาถ้าเป็นไหนมีออัจยาใสน้ำใจงามจะเป็นงนุกง่ายถึงต้องเอาคำอกอนนะถ้าหากว่าอัศยาใสยไม่ดีไม่สนใจจะให้ทานไม่สนใจเมตตาจะเ่วยเหลือท่านผู้ใดหรื ก็มาสามารถจะเข้าถึงองค์ศิณดาแต่จึงเอาทานออกมาไปอดับหนึ่งขอที่พึ่งแห่งสองกิตติเป็นจุขนมือสุนมือสมาธิจิตใจก็สะอาดหมดตดทานทั้งข่้นก็บริสุทธิ์เจตนาก็บริสุทธิ์ภาวนาเขาหยุดเจริญรน่ผลภาวนาทานนันก็ได้ผลเผลนทำตาื่อการทำโดยความตั้งใจทำโดยจิตเป็นกุศ ทำด้วยอารมณ์ดีมีปัญญาไม่หวังผลจะแลกเปลี่ยนกปกตตาณใดสามารถให้ทานอันนี้หรือเพชชนให้บิดามันดาป่ยาตายายหรือผู้ที่ตายจากโลกแล้วคือขมเรียพศหรือท่านผู้เวยจะเป็นบิดามันดาป่ยาตายายที่จะเป็นญาติพี่น้องห้องเดียวกันสายโดยหุ่นเดีวยวกยันก็ตามถวายสังฆทานให้ เพื่อให้เจ้ากรรมเนยเวรเจ้าเวรนกรรมภาานั้นอาจกระเดิดผลในปัจจุบันถ้าเจริญกรรมฐานด้วยแล้วภานจะเห็นทันตาในอปัจจุบันนั่นเองแต่เราไม่สามารถมาเเ็ิถผลสุขภวนาได้ภานนั้นอาจจะล่าชาอาจจะไม่ได้ผลทันทีแต่ประการใดจุดนี้เป็นกุดลมหากุศลมหากศลสุตตาต เกิดขึ่นตะเดืองอาหารไทยใช้สะอาดไม่ได้ทานนั้นจะส่งผลทันทีในปัจจุบันในขณะนั้นจิตใจก็สบายจิตใจก็มีความสุขลาสจากทุกขสมมาตถนาทุกประการปรขออนุโมนาสาธุการแต่ผู้เบื่อเมตธัรมะปฏิบัติและเยียวยผู้ถขายชั่งนานาในเอกบาทนี้นะถึงเป็นมหาปุถุชนบนบรรดาชั่กาาตั้งใจมา ทางใจจะพยาดทานให้จะคลายฤทธิ์ให้ับบิดามารได้ฤทธิ์ตื้อฤทธิ์ตื้อตกยากไรสี่ที่ไหนประการใดหรือเจ้าเวรในกรรมเจ้ากรรมในเวรต้องมารับผลเอกผลของเรานะบัดนี้ยักษ์เทพันเตอร์สังเกตส่วนนมขอบูชาพระพุทธเจ้าส่วนที่ขอขอถึงพระสงฆ์ส่วนที่ถามขอทึ่งถึงถึงตรงถึงตรงธรรม จะปฏิบัติกรรมฐา,านจะได้รับดีมอนุโมทนาควรคุ้มสมรับท้ายสอยเลื่อนตามคือประการที่มีสี่นั่นเลาจะขอพามันยื้ถึงเตจตชนจะเลื่องลาภายาจะท่านไม่หยับพบสมารับเตือนทา,ทานตามคุ้มสมของท่านผู้บริจาคในโอกาสนี้พรียามพี่อห้าต่อไปขอใจ้เวรใช้ตามจะให้โฮสิตามเสียอย่าช่างเวรช่างตามต่อไปเลย เงียบเวรงีกรรมอย่าจองเงวจองกจรจำชนะการดยการอย่าจองเงวจองจำการปฏิการใดบริจาคจิตใจเสียสละความเพื่อแต่เตยไปจะได้มีเวรมีกรรมมีภัยต่อตัวเองต่อไปตัวเองก็บริสุทธิ์ลาพจากมือถึงเพ้ไปไหนก็สะดวกไปไหนก็สบายต่อท้ายชีวิตก็ชัดถึน อาสามีที่อ่งศ์ปุ้ยท่านตายสิทานติลาพยานาครบสามวันละจิตใจท่านจะได้เป็นมหาผู้ขรรค์จะไปกราแห่งโหนตำบลใดถ้าท่านผู้ปฏิบททัติธรรมได้ด้วยบริจาษีทานด้วยเสียชละได้ด้วยเป็นทั้งทายกเป็นทั้งทายุกาเป็นทั้งอุบาสกเป็นทั้งอุบาสิกาเป็นทั้งพิชิก่อนเป็นทั้งวิทยากร ทราเพื่อนกระบวนการเล้วจะไปเหนือมาใา้จะเกิดแทงเห็นกันเดนได้จะไม่ตายสูอดด่อับายในโลกเกิดิรุธตายจับเรือฐานแน่นอนที่สุดจะไปเกิดในถึงฐานบ้านในหมู่บ้านเกิดฐีมาหาเกิดผีโดยมังมือผสึกจตาปจาการดูของจะไปเกิดแทงเห็นกันเดินดด้ประเทศถ่นสามได้จะมียะโยงสาธน,นาญาติตนกราบตน,านบันดิ ตลอดระการจะมีเลือ้อยมีหลานก็ยอมนอนสอนง่ายทุกระการประการที่สาม,ะามจะไปแก่แทงเหินตะบนได้มือระเพศถิศาา่นฐานใดก็ตามจะเติไปด้วยเลือดประสา,สาะทแพทยศาสระเต็มมัยาบาลอยู่ใกล้ชิดมีคนอุปการละมีคนช่วยเหลือตลอดกามเวลาละการที่สี่นั่นแหละจะไปแกแทงเหินตะบนได้มือจะม,มหาวิเคราลายการศึกษา ให้เลือกดยศึกษาเล่าเรียนและมีวิชาการในนาพุทธการเบื้องหน้าศึกษาไปประการที่ห้านะเหล่าจะไปต่อแทนของประดนายจะมีเครื่องเคลื่อนเคลื่อนเดือยมือระสมบัติพคลื่อนเดือยสว่างยิ่งบัตรนิผ่านเช่นบัตรอนานาโคตรสุดท้ายกับเสบียกสบายปลอดภัยทั้งน้ำทั้งไฟเครื่องใช้บริขามเครื่องใช้ตา,ามอันใดมือครบเครื่องทะเบียนตามไม่เหือดเมื่อแลืนใจจากปการใด จะทำอะไรก็ปลอดภัยไม่มีเสมือนจางไรในข้อสุดท้ายมีที่เพป็นทางจิตใจก็ได้มาจากพานธุนาพยายนาขออานุโมทนาสาธุการแต่คณะเจตภาพและผู้บวชดเนธรรมะปฏิบัติในปรนะพฤติศาสนาขอให้คนทั้งหลายเข้าถึงพุทธธรรมเข้าถึงธรรมสองของพระพุทธเจ้าที่ปฏิบัติได้ขอให้ปฏิบ,บัติโดยสิทธ่อเนื่องกันไป ให้มันเสมอต้นเสมอปลายคนทําได้ทําดีมาโดยดีนั่นคดีกําบังก็มหมายคำว่าทาไม่เสมอต้นเสมอปลายทาความดีถืกสถานที่ทาความดีถืกเิือบุคคลทำทักทำความดีถืกกามเวลาทําความดีไม่เสมอต้นเสมอปลายถ้าทําเสมอต้นเสมอปลาย ปฏิบัติกรรมฐา,านกกาเสมอต้นเสมอปลายท่านจะได้รับผลอนุสงสม,มากศาสนาดังเด็เกจี้แกงเทียนนาณะแบบนี้ขออนุนโมทนาสาธุก,การแก่ท่านทั้งหลายผู้ใครทำผู้ใครบุญข,ขอให้เตืนนอนหนุ่มหนุนเตือนเส้อให้ชีวิตท่านมีประโยชน์ในชีวิตในชีวิตมีค่าเวลาจะได้มีประโยชน์แต่ชีวิตของท่านมีค่ามีราคาแพง โดยตู้ค่าราคาไม่ได้หย่าราคาเท่าไรไม่เหมือนเพชรกมือจุนดาก็ตีราคาตามกระลับตีราคาตามหนักบาดเป็นกัดพื้นดินนี่ไม่แรงแค่พื้นดินนี่มือแปลนแผนถังพืวินนี่จะอยู่ได้ด้วยควยามจเจริญึกกเจริญรัฒนาภิบารสุขภาพไทขอาการจเ,เ,เจริญรุ่งเรืองจงมี้แต่ท่านทั้งหลาย ขอที่ข่าน,นจรงตระโนก็โดยอายุยามาสุขาพะละปฏิสาภาผนังสา,ารเป็นบัดไม่เพิกจึงหนึ่งประการได้สมมาจากักผนาด้วยกันทุกดุดนมามนโอกสาสบตรนี้เทม